สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel จ้า มื้อนี้จะไปอบรมการทำขนมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้จะเริ่มอบรมแล้ว
นะคะ จะเป็นการอบรมโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน อันนี้นะคะจากการคัดเลือกของสำนักงานพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นอะไรคะเบิร์ต ไฟไม่พอ หรือว่ามันคือกันเลย อ้าว อันนี้ดังอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือตรงกิจกรรมตรงนี้เนี่ย จะมีของตำบลบ้านดู่เนี่ย จะมีหลายหมู่บ้านแล้วนะคะ จะเป็นเกือบครบแล้วค่ะ แต่ว่าในปีนี้มีบ้านนาแพงกับบ้านโนนม่วง แต่ว่าบ้านโนนม่วงหมู่ 11 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมแล้วก็ของที่ให้มาเนี่ย กลุ่มเป้าหมายทั้งหมดคือ 20 คน 20 คนนี้จะต้องเป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ เป็นสมาชิกหรือเป็นคณะกรรมการก็ได้ แล้วก็มีปราชญ์ในหมู่บ้านห้าท่าน ปราชญ์ที่ให้ได้เลือกกันไว้ใช่ไหมคะ จะเป็นความถนัดในด้านเกษตร ด้านประกอบอาชีพต่างๆ ที่มีความถนัด บางคนจะเป็นทอผ้า ทอเสื่อ เกษตร ปลูกผัก คำว่าเกษตรเนี่ยอาจจะมีเน้นอีกนะ บางคนถนัดในด้านของการปลูกผักสวนครัว บางคนถนัดในส่วนของสวนผลไม้ ไม้ยืนต้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแตกแขนงกันไปหลายๆ กลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ในกิจกรรมในวันนี้นะคะ 1 วันเต็มๆ เนี่ย จะมีทั้งการคัดเลือกคณะกรรมการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการ แล้วมีการสาธิตการทำขนมดอกจอกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แมวได้เชิญวิทยากรพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงคือบ้านที่เขาได้ดำเนินการมาก่อนแล้ว คือบ้านนาแพง บ้านพี่ตุ๋ย บ่รู้ว่าหมู่ 10 หรือหมู่ 12 หมู่ 10 10 หรือ 12 ปัง 12มันเนาะ อันรถตู้หมู่ 6 10 12มันสามหมู่ไหม จ้ะนั่นแหละวันนี้นะคะ แมวได้เชิญผู้ใหญ่ตุ๋ยมาเพราะ มาช่วยเสริมหน่อย อยู่คนเดียว อันทีมงานมาซอยนี่คือน้องๆนพตโชว์ตัวหน่อยไหม บอกจังไงออกงานมาเหตุงานมาอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเนาะพ่อต้องบอกโดนเราแนะนำตัวก่อนก็ได้ จำได้บ่โดนเหรอเด้บ่ค่อยได้มารับผิดชอบตำบลบ้านดูนั่นแล้วค่ะ นานแล้วเพราะว่า ถ้าเป็นพัฒนากรมาใหม่ก็จะให้น้องเขารับ แมวก็จะอยู่หลักตำบลดอนก่อแต่เคยรับผิดชอบอยู่นะตำบลบ้านดู ทีนี้ตอนนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเหลือเจ้าหน้าที่อยู่สองคน เหลือเจ้าหน้าที่อยู่สองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยแมวก็จะรับดอนกอกบ้านดูและบ้านคูสามตำบลนะน้องรถก็จะรับผิดชอบนาโพซึ่งมันมีนอกเขตและในเขตเนาะแล้วก็ตำบลศรีสว่าง อันนั้นคือน้องรถน้องแอมย้ายนะคะ น้องแอมย้ายก็เลยเหลือกันอยู่สองคน แล้วทีนี้ ตำบลบ้านดูหน้าคุ้นๆอยู่หลายคนนะคะ แต่ว่าผ่านไปก็หลายปี อ้วนขึ้น สูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคใส่หน้ากากไม่เห็นไม่ค่อยมีใครผอม2-3 ปีมาเนี่ยเขาให้กักตัวใช่ไหมคะเขาให้ดูแลตัวเอง อยู่บ้านใครบ้านมันไม่ต้องไปสุงสิงมาก แต่ทำไมเราถึงอ้วนขึ้น ไม่เข้าใจ เสื้อผ้าก็คับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวัน แต่ว่าทั้งวันนี่ขึ้นอยู่กับว่ากิจกรรมของเราอ่ะจะเสร็จช้าหรือเสร็จเร็วนะคะสำหรับแมวนะคะวนาพรมิสานะคะ อยู่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาโพขอฝากตัวเป็นน้องใหม่ตำบลบ้านดูอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมากับน้องๆนพตนพตในที่นี้คือ นัก พัฒนาพื้นที่ตำบลนะคะ ต้นแบบประสานงานโดยหลักแล้วคือน้องเขาจะรับผิดชอบโครงการโคกหนองนา โคกหนองนาของตำบลบ้านดูขุดเสร็จแล้วแหละ เสร็จละ ทีนี้น้องเขารับผิดชอบส่วนใหญ่ แต่ถ้าเสร็จโคกหนองนาหรือว่างจากโคกหนองนาแมวก็ไล่ขึ้นสำนักงานหรือว่าออกมาช่วยแมวแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราเหลือคนน้อยเนาะวัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาก็คือจะเป็นของกลุ่ม โดยหลักๆแล้วก็คือ 9 ท่านนี้นอกจากคณะกรรมการรู้ว่านอกจากสมาชิกที่เหลือนะคะ ทั้ง 9 ท่านนี้ก็คือจะต้องเป็นหลักในการร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันนี้
อันนี้คือสูตรทำก็ทำดอกจอก นี่คือสูตรการทำ ดอกจอกนะ มาดูการผสมแป้ง ผสมแป้งของดอกจอก นี่แม่ใหญ่เป็นต้นแบบ แม่ใหญ่ลาวสิพาเฮ็ด แม่ใหญ่ลาวสิพาเฮ็ดส่วนผสม
แป้งข้าวเจ้า ส่วนผสมแป้งข้าวเจ้า
เริ่มส่วนผสมแล้ว เริ่มส่วนผสม เริ่มส่วนผสม
เป็นปลาแดกบอง คนเฮ็ดแค่โลเดียว โลเดียวแล้วสิพอไปกิน เฮ็ด 4 โลเลยหมอไง ส่วนผสมเขาก็กินเป็นโลโลโลไปเลย หอมโลหนึ่งกับเจียวโลหนึ่งเหมือนกัน น้ำปูนใส 180 กรัม
ตวงกันยังไงคะ 180 กรัม
คือว่าเอา 180 กรัมก็ได้หรอก มันหลาย เขาก็ต้องเอาใส่เทื่อที่มันผสมได้น่ะ
มันย้อนแสง
น้ำเปล่าก็มีด้วย เปล่านะ เอาสีน้ำมาใส่ถ้วย ถ้วย นี่สาม นี่แหละถ้วยนี่
อันนี้ใส่นี่
ร้อยกรัมเท่ากัน
แม่นี่
ร้อยกรัม
3 ส่วน 4 3 ส่วน 4
เห็นว่าร้อยกรัมเท่ากัน
กำลังผสมแป้ง กำลังผสมแป้งจะทำดอกจอกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้แม่ใหญ่กำลังเฮ็ด แม่ใหญ่ลาวกำลังผสมแป้งให้
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำปูนใน 3 ส่วน 4 3 ส่วน 4
น้ำตาลเท่าไหร่
มันมีน้ำเปล่าอีก มันมีน้ำเปล่าอีก
น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าไม่ได้ขวดนะ
ส่วนผสมกำลังผสม
ไข่แดง
ไข่หนึ่งฟอง
อันนี้มันเห็ดกินได้
อันนั้นแป้งมันแค่ 350 ไง อันนี้แป้งมันแต่งเป็น 1,000 กรัมไง ไข่กะเฉลี่ยไข่ไก่ใส่ 10 ฟอง แม่น
เดี๋ยวจะเฮ็ดไป
แล้วไว้ไหนเด้อ น้ำกะทิ
มันสิได้ใส่
มันถูกแค่ยัง
เอาแค่นั้น เอาน้ำตาลลงไปน้ำเด้อ แล้วไว้ไหนเด้อ
มันก็สิบ่แตกตัว
น้ำมันพืช
อันนี้มันหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ฉันไม่เฮ็ดกิน
นั่นแหละ นึ่ง นึ่ง ได้หลายแท้เจ๊
พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวใส่ยัง
เอาเป็นก่อนเนี่ยตะกี้
ไม่ใช่ เอาให้ส่วนมันผสมมันอ่ะ ปริมาณมันหลายเนาะ ก็ต้องใส่หลายตัว
เกลือเดี๋ยวใส่ไป ยังค่ะ ยัง เดี๋ยวใส่ นั่นเนี่ย ตาลทราย ตาลทรายมันอยู่ที่ว่าเฮาเฮ็ดหวานเท่าไหร่
อิหยัง
น้ำตาล
บ่มีดอก
น้ำตาลตามใจชอบบ่ แล้วแต่หวานมากหวานน้อย เห็นบ่ ถ้าน้ำตาลเยอะก็ไหม้เร็วนะจ๊ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย
งาคั่วทั้งขาวและดำ
ตามชอบ เอาอันนี้ใช่ไหม
350 700 สองใบ สามใบ ใส่สามใบ
ใส่สามหรือใส่เท่าไหร่
350 มันฟองหนึ่งไหม
ใส่สี่โลด
พอแล้ว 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 พอแล้ว
มันนัวไว้ก่อนน่ะ
ส่วนผสม
น้ำมันไหนเด้ มันต้องใส่น้ำอีก
น้ำธรรมดาท่านใส่ไปเอง
ใส่สองถ้วย
กะทิ กะทิใส่ไป
เอาแม่นี่สิใส่เองแม่นบ่ถุงมือนี่
เจ้าใส่หมด
โอ้ย เอาถุงขาวมันจะติดถุงเหลือพอดีแม่ถุงหมอต้นอยู่
กะทิประมาณ 2 ถึง 3 ถ้วยตวง
แต่ถามเบิ่งน้ำถุงขาวนะ
เออ
เดี๋ยวพา
เขาใส่ปุ๋ยอยู่ไหน
ปูนใส่อ่อน
ซอยบ่ใหญ่
ก็ดีเด้ล่ะ
กำลังผสมแป้ง กำลังผสมแป้ง ใส่แล้ว ใส่แล้ว กำลังผสมแป้ง
ต้องตวงหรือว่าใครเจียวหู
น้ำตาล 1 กิโลใส่ไปแล้วครึ่งถุงก็ครึ่งโล
จ้ะแต่ปีซีมก่อนน้ำมันอีกน้อย
อันนี้ของเฮาเอาเท่าใดส่วนผสมเท่าใด
เออ ถุงต่อถุง แต่ก็หวานเนาะ บ่หวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาได้แล้วน้ำตาลที่ว่า เข้มๆ จักหน่อย น้ำตาลไหลเดี๋ยว
อันนี้คือการผสมแป้งทำดอกจอกนะจ๊ะ อันนี้คือการผสมแป้งนะจ๊ะ
ไปได้ก่อน
นะ หัวแล้วมันเดี๋ยวมันใส่เดี๋ยวนะ
อันนี้ใส่ไข่ห้าฟองนึงเลย
ห้าหรือสี่
ใส่น้อยแท้
เอาอัน
ก็แป้ง 350 กรัม ใส่แค่ฟองเดียวไหม
ขัวแล้ว เดี๋ยวขาวกับขัว ดำกับขัว เอามาส่งกันเลย มาใส่นำกันเลย
ส่งกัน
เอาพิมพ์ไอ้แช่ไอ้นั่นน่ะไปเลย
เอากับฟิล์มแช่น้ำมันล่ะ
มันฮ้อน เอาว่าแช่น้ำมัน
โอ้ย เขาบอกแช่น้ำแดงน้ำมันคือเกลือและน้ำตาล งา คั่วใหม่
ตามใจชอบค่ะ
เอาขาวใส่แน่ ขาวคือบ่เห็น
เทน้ำมันลงในกระทะ น้ำตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน
อันนี้คือการเตรียม อันนี้คือการเตรียมแป้ง อันนี้จะทำการทดสอบ ทดสอบความร้อนของกระทะ เรียบร้อย
แสดงว่ามันฮ้อนแล้ว
เอา ทดสอบความร้อนของกระทะ
อันนี้เด้ อันนี้เด้ เป็นไง จวดไป เพราะว่าอันนั้นมันกล้าแล้ว อันนี้เอาทาน เออ แล้วอันนี้มาจวดนี่
เอาละจ้า เอาแล้ว อ้าว ทดสอบ
บ่ติดอยู่นะ จุ่มเลย ยอก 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 เออ ยอก ยอก ยอก
ยวก ยวก ยวก
เอามันออก ยอก ยอก เป็นยอก ยอก ยอก แห้ง มันก็แห้ง
อันนี้คือการทดสอบ
รุ่นน้ำนี่แหละ
บ่แม่น อันนี้ใหม่เด้ บ่แม่นว่าไฟบ่แห้ง แต่อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่
ใหม่ใช่ไหม
เออ ฟิล์มใหม่ เขาต้องแกะ ต้องแกะ
แล้วไอ้ตะเกียบเคี่ยวเด้
เอาตะเกียบ ตะเกียบ
ตะเกียบมันก็ออกกลางเลยสิ
บ่ออกตรงกลางแล้ว แล้วจุ่มสุดเนาะ
มันต้องจุ่มปลายแม่นบ่ค่ะ
แม่น อย่าไปสุดให้มัน ให้มันเหลือไว้
เออ
บ่ออก ไฟบ่ออก
เอาไหมเอาไหม
<laughs> เอาร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
เอาแล้วไหม
เอาไหม
เอาไหมจุ่มน้อยๆจุ่มน้อย
จุ่มไป พอไป
เอาไปสั้นหรอจุ่มหมด อาสั้นสั้น
ยอกยอกยอก
บอกว่า
ยอกยอกยอก
โอ้นั่นนี่ <laughs> อันนี้ละจุ่มไหลไงท้องเที่ยวออกไงท้อง
ต้นน้อยๆได้ของเล่นไหมนะ
<laughs>
แข็งมันสีนั่น
ทดลองทดลอง
สั่นไม่ต้องสั่น
ไปเลยแม่
ไปเลยค่ะไม่ต้องสั่นมันสิได้นะ
ลองลองอันนี้คือการลอง
<laughs>
เออ
อันนึงไฟอันนึงไฟ
เอาเลยนะนั่นเอาออกเลย
อะไร
เอาไปไม่เสียนะ
ขอลองหน่อยสิ ขอลองหน่อยดิ เดี๋ยวขอลองหน่อย
ลูกกี่ชาติลูกไหนแม่
ขอลองหน่อยดิ
ไงท้อง
อันมันทำมันสุก
มันเย็นก็เสียชื่อเสียงนะ
สู้เขาลูกสู้เขา
เอ้ย
เอาแล้ว
อันนี้คือลองอันนี้คือลองลอง
เอาแย่เอาแย่
สู้เขาสู้เขา
สู้เขา
สู้เขาสู้เขาเดินก่อน
เอามาแรก
กำ
มาแล้วกันมาแล้วกัน
มากัน ออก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  เอาโอเคแล้วได้แล้วตักเลยค่ะมันจะมา
ตักออกมาเนี่ยตักออกเอาตะเกียบเลย
บอแล้วซีมึงเอาความหวาน
ตะเลียวมาเนี่ย ตะเลียวมาปีนเนี่ย
ว่าไงมันไหนกรอบๆจังน้อยก่อน
เอาอันนี้คือมีทีดี
อันนี้มันท่านนี่งอนไปไหนมั้ง
ตายสุด
ทานมันไม่ค่อยดีเนี่ย
อันนี้คือการทดลอง
ทานมันไม่ค่อยดีแม่
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
รสชาติ
โอ้มันเสียงคืออันนี้ได้ไง
เอาอันนั้นนี่
คุณยายถือที่ไหนมาเป็นไงรสชาติ
เปิดพัดลม
ใส่เตานั่น
อันนี้มันท่านนี่ได้มันบ่
ยัง น้ำมันบ่ทันเดือดอยู่
มันคนรัวๆแบบนี้
อืม
ทานมัน
เดี๋ยวเฮาอันนั้นเฮาผสมอีกผสมเห็ด เป็นว่ามันได้นะ
เป่าก็ได้แต่ว่าเขาตามเขาเป่าไป
ไฟมันบ่ดีเนาะอันนี้ก็ฮ้อนแล้วล่ะอันนี้ก็ฮ้อนแล้วนั่น
เขาไปหยอดบางที
อันไหนสุ่มก่อนอันไหนสุกก่อน
เป็นไหน
สุกก้อนสุอันนั่นละเอาไปเลย วิธีการจุ่ม อย่าสั่น เรียบร้อย
บ่ต้องไปแช่ บ่ต้องไปแช่
บ่แช่ เออ บ่ได้แช่ เอาท่านกินได้ มันท่าน
พูดอันเหลืองน้อยๆ
บ่ออกแล้วเจ้ นั่นน่ะ เจ้จุ่มโพดนั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ จุ่มนางเหลือเกินไป
แนวนั้นอยู่ไสล่ะ แนวนั้นเฮาอยู่ไส แนวนั้นก็อยู่ไกลโพด
มันเกิน มันเกิน เกินอันนั้น
แม่เขาเดินในท้อง
ขาดอยู่ไกลโพด
นี่คือการลอง ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูก ลอง เป็นครู เป็นครู
หมู่นี่นะ เพื่อถามมาทางนี้ก็ได้ คนเรื่อยๆ คนเรื่อยๆ คนเรื่อยๆ
เอาออกเสียงกันบ่เฮ็ดหยัง
อันผู้ตักกับตักนะคะ
อายุเพราะว่าเพิ่นจุ่มบ่เสมอ
มันต้องไอ้นั่นเลย จุ่มให้พอดีพิมพ์ มันจะอันนี้เห็นว่าพอเราจุ่มไม่พอดีมันจะออกมาไม่สวย
ไม่แล้วเดี๋ยวเอาออกแล้วน่ะ เอานั่นเลย ไม่ เออ ไม่
เอาทัพพีก็ได้ เอาทัพพีก็ได้ เอาตะหลิว
เขียว
อ้าว ร่วมแรงร่วมใจร่วมกันทำ จะออกมาดี สามัคคีคือพลัง หน้าตาจะออกมาประมาณนี้
แต่มันหนาอยู่เด้อยาย
หวานบ่
หวานค่ะ หวานอยู่
หาหลายคน หาหลายคน
ตอนนี้คือการทดลอง เดี๋ยวค่อยมาดูการทำเสร็จสิ้นว่ารูปแบบจะออกมาสวยหรือเปล่านะคะ ไว้คอยติดตามต่อไปจ้า สรุปสุดท้ายออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเมียว สุดท้ายแล้วสิเป็นลักษณะนี้
เออ โอ้ ยังบ่ทันได้ไล่คนให้เขาอยู่
เออ ผู้ใดสนใจ
เด้อ ผู้ใด
เออ ผู้ใดสนใจ
เรียบร้อย
สั่งได้ ทักได้ แอดไลน์หยังล่ะมา แอดไลน์เป็ดๆ มาบ่
เอา สี่อัน ห้าอันเด้อ หมวดไง ห้าอันเด้อค่ะ อันไงนี่ ไผสิเอาก็เอาห้าอัน นี่หาห่อ นี่น้อย นี่น้อย
ไปขายกัน
โอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นร้าน เอาลงนะ มีผู้มี
เดี๋ยวซิมเนี่ย ซิมเนี่ย อันซิมอยู่ไม่เดียว
เอาใส่ล่ะ มันซิมยังบ่
เป็นนี่ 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 นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย